TAWANreview สวัสดีครับรีโมท Flysky รุ่น FS-I6X นะครับ สามารถเลือกตัว Stick Mode ได้นะครับ มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่า ถ้าเราอยู่ประเทศไทยนะครับ เราถนัดตัวนี้ Aileron Elevator Throttle แล้วก็ Rudder ใช่ไหมครับ แต่ในบางประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อย่างนี้นะครับ บางทีคันเร่งอาจจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น Stick Mode ซึ่งมันมีทั้งหมด สี่ โหมดในโลกเราเนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะใช้โหมด สอง แต่ก็มีหลายคนนะครับที่ไม่ได้ใช้โหมด สอง นะครับ ก็เป็นโหมดอื่นแทน เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าวิธีเซตทำยังไง เริ่มต้นนะครับเข้าไปที่ตัวเมนูกดนี้แช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ System Enter แล้วลงมาข้างล่างนะครับ กดปุ่มดาว มาที่คำว่า Stick Mode Enter นะครับ จะมีตอนนี้เป็นโหมด สอง อยู่นะครับ เลือก Up หรือ Down เพื่อเปลี่ยนนะครับ โหมด สาม โหมด สี่ ถอยลงมาโหมด หนึ่ง นะครับ เราสามารถดูได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยโหมด สอง ของเราเนี่ย มันก็จะบอกเอาไว้นะครับว่า Channel หนึ่ง คือตัวนี้เห็นไหมนี่คือ Channel หนึ่ง Channel สอง ก็เป็นรูปตรงนี้ Channel สาม คืออันนี้ Channel สี่ คืออันนี้นะครับ ทีนี้มาดูโหมด สี่ ที่เขานิยมกัน อ่ะ โหมด สี่ ก็จะกลับกันแล้วครับ Channel หนึ่ง อยู่ตรงนี้แทน นี่ หนึ่ง Up Down อยู่ตรงนี้ สอง นะครับ สาม คันเร่งยังเหมือนเดิม สี่ Rudder คืออยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ถนัดโหมดไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้โดยการมาเลือกตรง Stick Mode บินให้สนุกนะครับ TAWANreview สวัสดีครับ